สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักบอนสีกระถางนี้กันค่ะบอนสีกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีพญาเศวตนั่นเองนะคะหรือเรียกว่าว่านพญาปัจจเวกนะคะ บอนสีพญาเศวตนะคะเรามาดูลักษณะใบของบอนสีพญาเศวตนะคะมีลักษณะของใบนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะเห็นไหมคะคล้ายๆรูปหัวใจเลยนะคะแล้วก็มีปลายใบนะคะแหลมมนนะคะลักษณะของใบนะคะบอนสีพญาเศวตนะคะหรือว่านพญาปัจจเวกนะคะจะมีลักษณะของใบเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็มีลายแต้มนะคะลายแต้มของเขาจะมีสีขาวเห็นไหมคะแต้มกระจายทั่วใบเลยนะคะแล้วก็จะมีลักษณะนะคะเส้นกลางใบเห็นไหมคะเส้นกลางใบนะคะจะเป็นร่องตื้นนะคะเนี่ยคือเส้นกลางใบนะคะเป็น เส้นร่องตื้นสีขาวนะคะอันนี้คือเส้นกลางใบนะคะลักษณะใบนะคะจะค่อนข้างที่จะบางนะคะบางนะคะอันนี้คือลักษณะใบของ บอนสีพญาเศวตนะคะเห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะก้านของบอนสีพญาเศวตนะคะก้านของบอนสีพญาเศวตนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะแต่เป็นสีเขียวที่ปนน้ำตาลนะคะอันนี้คือลักษณะก้านของบอนสีพญาเศวตนะคะมีลักษณะสีเขียวปนน้ำตาลนะคะลักษณะของก้านนะคะจะค่อนข้างที่จะเล็กทีเดียวนะคะ หรือเราเรียกบอนสีนะคะ พญาเศวตเนี่ยนะคะเขาจัดว่าเป็นบอนสีจิ๋วนั่นเองนะคะ โดยเราจะนิยมปลูกนะคะบอนสีพญาเศวตนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับไว้ในกระถางนะคะแล้วก็ประดับตกแต่งสวนนะคะโดยมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนั่นเองนะคะซึ่งบ้านไหนปลูกนะคะก็จะประดับบารมีนะคะมีความเชื่อว่าประดับบารมีแล้วก็เสริมอำนาจนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อกันว่านะคะบอนสีพญาเศวตนะคะหรือว่านพญาปัจจเวกนะคะ ปลูกไว้ป้องกันภูตผีพรายได้อีกด้วยนะคะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ นอกจากนั้นนะคะบอนสีพญาเศวตนะคะก็ ยังมีสรรพคุณนะคะทางสมุนไพรอีกด้วยนะคะโดยมีความเชื่อว่าถ้าเรานำหัวบอนสีพญาเศวตนะคะหรือหัว ว่านพญาปัจเจเวกนะคะ มาตำแล้วก็มาโขลกนะคะ ผสมกับเหล้านะคะ ก็สามารถใช้ทาแก้ผื่นคันได้นะคะ รักษาอาการของ แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ เช่นผึ้งต่อแตนนะคะ หรือตะขาบนะคะ เราก็นำหัวของบอนสีพญาเศวตนะคะ มาตำโขลกผสมกับเหล้าแล้วก็ใช้ทานั่นเองนะคะ อีกทั้งเขายังเชื่อกันว่านะคะ หัวบอนสีพญาเศวตนะคะ หรือหัวว่านพญาปัจเจเวกนะคะ ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ในการแก้พิษสุนัขบ้าได้อีกด้วยนะคะ รักษาพิษงูนะคะ อันนี้ สรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ดังนั้นใครนะคะที่กำลังมองหาบอนสีที่จะนำมาปลูกแล้วก็ประดับตกแต่งไว้ที่บ้านนะคะ บอนสีพญาเศวตนะคะ ก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลนะคะ ยังมีสรรพคุณนะคะ ทางสมุนไพรอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำบอนสีพญาเศวตนะคะ หรือว่านพญาปัจเจเวกนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ